กลับมาที่ไทยนะครับตำรวจคุมตัวนายหนอน ซึ่งก็เป็นลูกน้องของแป้งนาโหนดมาสอบเข้มเลยนะครับเพื่อหาที่ซ่อนตัวของแป้งนาโหนดเพราะตอนนี้ สองสัปดาห์แล้วนะครับยังจับไม่ได้เลยขณะเดียวกันเตรียมที่จะออกหมายจับคนสนิทของแป้งเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ ตำรวจคุมตัวนายสุทธิวัฒน์ขุนณรงค์หรือว่าหนอนทุ่งลานลูกน้องของนายแป้งที่ทำหน้าที่ขับรถเก๋งนำขณะหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลหลังจับตัวได้ที่ราชบุรีนะครับก็มาสอบปากคำที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเค้นสอบเข้มสอบเครียดทันทีจะหาที่ซ่อนตัวของนายแป้งที่ยังหลบหนีอยู่ขณะเดียวกันตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมจะขอออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายแป้ง ส่วนประเด็นที่มีคนส่งจดหมายข่มขู่เอาชีวิตอัยการท่านหนึ่งในจังหวัดสงขลาตำรวจอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกมุมนะครับเพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัย เนื่องจากวันที่มีการส่งจดหมายเป็นวันจันทร์ที่สามสิบตุลาคมมีคนไปใช้บริการสถานที่นั้นเยอะครับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานอัยการก็เลยไม่มีใครทันสังเกตเห็นว่าผู้ต้องสงสัยเป็นใครกันแน่